สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมมากินกุ้งเผาตัวใหญ่ๆด้วยกันนะครับน้ำจิ้มของเราก็แซ่บด้วยใจมากนะครับวันนี้นะโอ้โหจัดมา2.5 กิโลนะคุณผู้ชมตัวใหญ่ๆ
ถาดเบ้อเลยอ่ะ
ใช่แล้วมาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันเลยกุ้งนมร้อนๆนะครับผม
เหลืองสวยน่ากินมาก
ใช่นี่ หัวมันหรือเปล่าไม่รู้วันนี้
โอ้ยหนักนะนี่
โอ้ย
กุ้งยังหนักเลยเนี่ย
ดูหัวดูหัวหัวอย่างมันเลยจัดจัดจัด
โอ้ ย
อยากกินอะไรที่เป็นซีฟู้ดคุณผู้ชม
โอ้ช่วงนี้ชวนผมกินของแซ่บบ่อยพี่เกม
กินของแซ่บ ของนัวของเผ็ด
อุ้ย <laughs> เสื้อไปหมดแล้ว
มันกระจาย
โอ้ย มันเยอะมากอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมครับดูหัวก่อนดูหัวก่อน นี่ นี่
ฉ่ำมากเลย โอ้ยเนื้อก็เยอะนะ
โอ้ย มันยังไม่สุกหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
มันยังนี่อยู่เลยคุณผู้ชม
สุกแล้ว มันเหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว เฮ้ยใส่น้ำปลาร้าไหมเนี่ยพี่เกม มันกินเหมือนน้ำปลาร้าเลยเนี่ย
ไหน ว่าไปเลยอ่ะ
น้ำตาลอะ
ฉ่ำมาก คุณผู้ชมหัวกุ้งฉ่ำมาก จิ้มซีฟู้ดไป
เนื้อกรึบกรึบเลย เราสดไม่สดกล้ามสีน้ำเงินเลย ลูกสมุนลูกสมุน
สมุนมาเยอะเหลือเกิน ได้เวลามันก็มากันแล้วคุณผู้ชมมันเคยได้กินเนาะ
โอ้มัน
นี่โอ้ยหัวมันทุกตัวเลยนี่
ของผมก็จุกเลยอ่ะตัวนี้ มันจุกเลย
แต่กุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนี่ยดูแล้วเนี่ย
วัดเสียวนี่นะ <laughs> ไม่สดเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้
มันเยอะแต่
ดูดิ
กุ้งไม่ค่อยสดหรือเปล่า
มันเยอะจัด
กุ้งเป็นของโปรดผมคุณผู้ชม
เหมือนกัน
โอ้โห
โอ้ย พี่เกมจะชอบกินอะไรที่แบบมันๆหวานๆเช่นหัวกุ้งอะไรเงี้ย
ได้ อะไรที่มันหวานนะผมชอบหมดอ่ะ ถ้าเธอหวานกับผมผมก็จะหวานกับเธอ
ของกินนะ
ใช่
<laughs> จักเจอไหน
อะไร
จักเธอไหนเด้อ มาคุณผู้ชม
<laughs>
เนื้อทำอ่ะ
มันหอมมาก โอ้ พระเจ้า อยากกินปูขนมปังอีกแล้วคุณผู้ชม
เอาเร็ว
อยากกินปูขนมปังอีกแล้ว นึกถึงปูขนมปังอีกแล้วคุณผู้ชมครับ
ของมันแซ่บ
คุณผู้ชมบางคนเขาก็ยังไม่เคยได้กินนะเพราะมันหาไม่ได้หายากผมก็ยังหาเองไม่ได้เลยคุณผู้ชม ว่าจะเอามาจากไหนอ่ะผมก็ต้องติดต่อคนที่บ้านแม่ค้าที่บ้านก่อน
เซลล์
ถ้าอยากกินอ่ะก็ต้องติดต่อคนที่บ้านไม่งั้นเราเจอของปลอมไงเขาไม่ส่งมาให้โอนเงินไปแล้วเขาไม่ส่งมาให้ไง
แล้วมันเป็นของต่างประเทศด้วยอ่ะ แต่เจ้านี้ที่พี่เกมเอามานี่ไม่เคยผิดหวัง อร่อยตลอด
ลำกุ้ง ไปกินหมูกระทะก็กินแต่กุ้งแหละคุณผู้ชมผมไม่แตะหมูเลยนะ
เพราะมันไม่หมดกัน 3-4 ถาดกุ้งฮะ
ไปร้านหมูกระทะผมไม่เคยกินหมูกระทะเลยผมกินแต่ของทะเล
กุ้งกับปูกั้ง 2-3 อย่าง
กุ้ง
ปู
ปู
หอย
หอยดอง เนี่ยวนอย่างเงี้ยของทะเลคุณผู้ชม
แซลมอน
แซลมอนไม่มี แล้วก็ของหวาน ของหวานก็เป็นจำพวกอะไรอะไอติม
ไอติมผลไม้เงาะลำไย
ชอบมาก ขนมอะไรอะ ขนมหม้อแกง ทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างงี้หวานๆนี่
นี่ทองหยิบผมชอบ
ชอบ
โอ้โห
แซ่บคัก ตัวปลาคักเลย
จี๊ดมาก
เมื่อก่อนผมเป็น วัยรุ่นนะคุณผู้ชมตอนนี้ไม่วัยรุ่นละ วัยทำงานแล้วเนาะ หายากมากสำหรับกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยจะได้กินครับผม หมูกระทะนี่แทบจะไม่กินไม่ได้กินเลย
ลูกพี่เกมมียังหมอครับมีมั้ง
สมัยนั้นไม่ค่อยมีครับหมูกระทะ
ผมว่ามีแต่ก็ไม่น่าจะมีกุ้งหรอกมีแต่หมูอะ
หมูปิ้งนี่ก็หรูแล้วล่ะคุณผู้ชมหมูปิ้งเนี่ยหมูปิ้งในแล้วก็จิ้มน้ำปลาอย่างเงี้ย จิ้มซอสเงี้ยหรูแล้ว ไม่มีหรอกหมูกระทะ มายุคนนท์นี่มีทุกอย่าง
มีหมด
วันนี้บทครึ้มๆคุณผู้ชมแสงอาจจะมืดหน่อยนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าฝนมันจะตกเนี่ย แดดไม่มีเลย
เมฆเต็มฟ้าเลยนะ
วันนี้อาจจะมืดครึ้ม แสงน้อยดำดำมัน
เดี๋ยวมัน
คนก็ดำอยู่แล้วคุณผู้ชมมืดไปใหญ่เลยแสงไม่มียิ่งดำไปใหญ่
ก็ไม่ใช่ผมหรอก
ฮะ
ไม่ใช่ผมหรอกบ้าง
ไม่ใช่พูดถึงแสงไม่ได้พูดถึงคน
เมื่อกี้บอกว่าคนดำ <laughs> เอาเมื่อกี้
ลืมแล้วพูดอะไรไปไม่รู้
ออกจะขาวครับ
เหรอ
จริงๆผมก็ ผิวประมาณพี่เกมแหละ
แกะแรงกันแล้ว
หัว โอ้ตัวหนักทุกตัวเลย
ตัวหนักหมายความว่า
มันเยอะ
มันเยอะ
ใช่ หัวมันแน่นนะ
อ๋อ
หรือว่าใส่อะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีทริคสอนแกะกุ้งไหมพี่เกม สอนแกะกุ้งแบบว่าเร็วๆแบบได้กินเนี่ย
อยู่ที่ความสามารถคนละเงี้ย
เพราะบางคนแบบเวลากินไปแล้วแบบเขาขี้เกียจไง
บางคนสอน
ไปกินหมูกระทะอะไรเงี้ย
บางคนสอนไม่รู้จะสอนอะไรก็ควายเหมือนเดิม
เอา อย่าหันมาทางนี้ดิอย่าหันมาทางนี้ดิ
นะ อ้าวก็พูดสองคนหันมาทางไหนอ่ะ
หันมาทางนู้นหันไปหากล้องดิ
อ้าวอะไรคุณผู้ชมเนาะ
แล้วหันมาทางนี้อ่ะ
ก็คุยกันสองคนเนาะ
อยากรู้วิธีไง
ไม่ใช่ไง
ผมเป็นคนอยากรู้วิธีแกะเร็วๆ
อย่างอื่นสอนอย่างอื่นบางคนสอนอย่างอื่นนะคุณผู้ชมสอนไม่รู้จักสอนแล้วสอนอีกก็ยังควายเหมือนเดิม
อย่าทางนี้ หันไปทางอื่นดิ
โอ้เขาก็สองคนเหรอหันทางไหนเหรอ
หันไปทางนั้นก็ได้
โอ้
แล้วเน้นคำว่าควายเลยนะ
เอา เน้นก็ไม่ได้ ควายไม่ได้ดิ โง่เหมือนเดิมนี่ดีกว่า <laughs> เนาะ
อย่า
ควายฉลาดไงคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ควายฉลาดแล้วโง่เหมือนเดิมนี่ดีกว่า
ฉลาดครับ
ฮะ
ฉลาด
อะไรวะ
ฉลาด
บ่
พูดเยอะไปเก่งนะ
รีบกินนนฝนตกเนาะ มืดลงมืดลงมืดเข้ามืดเข้าเนี่ย ฝนก็จะเริ่มตกบ้างแล้วคุณผู้ชมนี่ก็ตกไปหลายรอบแล้วเนาะเฮ้ยรอบ
ก็อยากให้มันตกอยู่เหมือนกันอยากให้มันแบบตกเยอะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด ก็ดีแล้วมันไม่หยุดนานแล้วมันก็นะหยุดไปเดือนนึงเดือนนึงตกครั้งนึง
โอ้นี่แย่
กว่าจะถึงหน้าฝนก็ ดีอ่ะ ไม่ได้แห้งเกินแห้งแรงเกิน
พูดถึงหน้าฝนผมก็อยากกินอึ่งขึ้นมาเลยนะ
แต่ก่อนจะถึงหน้าฝนอ่ะขอกินไข่จักจั่นก่อน
โอ้ยมันออกหน้าไหนพี่เกมหน้าต่อไปเนี่ยไหม
เมษานี่ออกแล้ว
เนาะ
มีนาเมษานี่ออกแล้ว
ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
อีก2 เดือน แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราไปหากันผมว่ามันต้องมี เมนูของใจปีนั้นเลยไหมที่เรากินอ่ะ
ไม่ลืมเลือนคุณผู้ชมไม่ลืมเลย อร่อยมากไข่จักจั่น โอ้โห ปาด
มันแก้วอะ
บักคักเลยพี่น้อง
โอ้ไม่แพ้กัน
ดูแพ้อย่างเงี้ยแพ้
ดูใกล้ๆดู
นี่
มันนั้นก็เยอะแต่สีมันไม่เหลือง
ถ้าฝนตกลงมาช่วงนี้ก็หนาว กินได้หมดเลยไป
มันตกตอนไหนก็ได้แต่อย่าให้มันตกตอนกลางวันนะพอ เป็นที่ลำบาก
ฝนตกทางนี้ แต่คิดถึงเธอทางนั้น
อยู่นี่ป่ะเนี่ย อยู่นี่
อ๋อคนละคนเอ้ย
จักแต่กับผมนะ
จับ มาให้กินเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะผมคิดว่าไอ้กุ้งเนี่ย เราไปสูบสระใช่ไหมมันจะมีกุ้งฝอยใช่ป่ะ ผมคิดว่าไอ้กุ้งฝอยมันจะโตมาเป็นไอ้ตัวนี้ตอนเด็กๆอ่ะ เนี่ย
ก็จะเป็นความคิดที่ดีนะคุณผู้ชมจินตนาการเนาะ
แม่ตอนเด็กเราไม่รู้ไง
ก็ใช่ถูกแล้ว
7-8 ขวบไปสูบน้ำสระเงี้ย
ก็ถือว่าดีจินตนาการสมองดี แต่ไม่คิดว่าโตขึ้นมาจะงอขนาดนี้
<laughs> สลัด
อ๋อได้แล้วเหรอ
ฉลาดแล้ว
บอกคนเดียวไม่ได้มีใครบอก
ครูยังบอกผมฉลาดเลย
เหรอ ฉลาดเรื่องหรอวะ
ก็หลายเรื่องอยู่ อยากกินดีกว่า
เดี๋ยวเรามาถามครูก่อน ครูอะไรคิด
อ้าว ผมฉลาดจริง
เรื่องไงล่ะ
ๆไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันฉลาดอ่ะ
เหรอ
ใช่ แต่มันมีไม่กี่วิชาหรอกที่ผมไม่ฉลาดอ่ะ
ก็ประมาณ10 วิชา
ไม่
เฮ้ยฝนลงแล้วคุณผู้ชม รีบกินรีบกินเลย มาแล้ว
<laughs> รถผมตากฝนด้วย
ฝนตกแล้วแล้ว
มาเจอแจ็คพอตตัวท้าย <laughs> เห็นป่ะ
ฝนมาแล้วคุณผู้ชมบอกแล้วฝนตก
เฮ้ย
ตัวสุดท้ายพอดีเลย
ดีนะเรารีบถ่ายเลยไม่เกมนะ ถ้ามาช้ากว่านี้สัก15 นาทีครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยเลยนะ
ฝนตก เย็น แต่ดีนะคุณผู้ชม ฝนตกหน้าแล้งอ่ะมันดับฝุ่นครับผม ฝุ่นบนอากาศอ่ะมันตกลงมาได้
แต่ก็จะไปหาดับฝนนะ
ไฟป่าไฟอะไรอย่างเงี้ยฝนตกลงมาก็ถือว่าช่วยได้ ฝุ่น 2.5 อะไรเงี้ยก็ตกลงมาช่วยได้ ไม่งั้นฝุ่นเยอะ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนให้พบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ